ค่ะกราบสวัสดี ท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะตลอดจนถึงนิสิตนักศึกษา ในระดับปริญญาตรีปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกนะคะทุกท่านนะวันนี้มีโอกาสได้ มา บรรยายในเรื่องของการสืบเชื้อสายทางวัฒนธรรมด้วยพิธีกรรมนะคะโดยเฉพาะนะคะในเคสของ พิธีกรรมกลุ่ม ชาวไทยกูยที่เรียกเป็นภาษาพื้นถิ่นว่าพิธีกรรมแกลมอนั่นเองนะคะซึ่ง ตามความสำคัญนะคะที่เราได้ ตั้งหัวข้อไว้ว่าการสืบเชื้อสายทางวัฒนธรรมเนี่ยนะคะมีความ จำเป็นแล้วก็มีความ สำคัญอย่างไร ฉะนั้นเรามาดู กลุ่มชาวไทยกูยนะคะใน case study ตรงนี้เนี่ยนะคะมิติทางวัฒนธรรมประเพณีนะคะที่เป็นเอกลักษณ์นะคะของกลุ่มเฉพาะตน ที่มีวิถีชีวิตนะคะที่พึ่งพิงกับธรรมชาติแล้วก็อิงอาศัยนะคะช้างม้า เป็นพาหนะแล้วก็อาวุธยุทโธปกรณ์นะคะไม่ว่าแต่จะเป็นเรือเป็นไม้พายอะไรต่างๆนะคะที่จะเป็นสัญลักษณ์นะคะที่ปรากฏอยู่ในพิธีกรรมนะที่ มีนักศึกษาหรือมีกลุ่มนักวิชาการหลายท่านนะคะตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะทำไม symbolic เหล่านี้นะคะจึงปรากฏอยู่ในพิธีกรรมเหล่านี้แล้วก็มีพิธีกรรมที่อื่นๆอยู่มากมายนะคะของกลุ่มชนชาวไทยกูยนะคะก็ยังมีสัญลักษณ์เหล่านี้อยู่นะคะยังมีสัญลักษณ์เหล่านี้อยู่นะคะ ก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะเหตุใดจึง มีสัญลักษณ์เหล่านี้อยู่แล้วสัญลักษณ์เหล่านี้มันหมายความว่าอย่างไร นะคะมันมีที่มาอย่างไรแล้วก็มันมีความเป็นไปเป็นมาอย่างไรดังนั้น กลุ่มชาวไทยกูยเนี่ยนะคะมีวัฒนธรรมประเพณีอย่างหนึ่งที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนนะคะ จากรุ่นสู่รุ่นนะคะนั่นก็คือพิธีกรรมแกลมอซึ่งเป็น เรียกว่า เป็นพิธีกรรมท้องถิ่นนะคะซึ่งพิธีกรรมนี้นะคะเป็นพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะของกลุ่มชนชาวไทยกูยเพราะเป็นพิธีกรรมที่เชื่อมต่อสื่อสารกับดวงวิญญาณนะคะของบรรพบุรุษซึ่งแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะที่ทั้งรักษาตัวทั้งเป็นเทวดาที่ดูแลตัวเองแล้วก็เทวดาต่างๆที่ประจำอยู่ตามต้นไม้ใบหญ้าต่างๆเนี่ยนะคะแล้วก็ครอบครัวดังนั้นกลุ่มชาวไทยกูยเนี่ยจึงให้ความเคารพแล้วก็บูชา ประจำนะคะตระกูลของตนเองฉะนั้นกลุ่มชาติพันธุ์นะคะในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์เนี่ยนะคะจึงถือว่า เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่เข้ามาอาศัยอยู่ที่ ค่อนข้างหนาแน่นและเยอะมากนั่นก็คือเขตอำเภอสำโรงทาบนะคะอำเภอสังขะนะคะแล้วก็ อำเภอศรีขอรภูมินะคะแล้วก็อำเภอ จอมพระนะคะต่างๆแล้วก็อำเภอใกล้เคียงนะคะก็จะมีนะคะก็อยู่กันเป็นกลุ่มอยู่กันเป็นก้อนต่างๆนั่นเองนะคะ ฉะนั้น จากการศึกษาพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์เนี่ยนะคะเราก็จะ ได้รู้จักถึงชุมพลบุรีรัตนบุรีท่าตูมจอมพระสนมโนนนารายณ์สำโรงทาบศรีขอขวาวศรีนรินทร์นะคะแล้วก็อำเภอเมืองสุรินทร์อำเภอลำดวนปราสาทกาบเชิงพนมดงรักบัวเชษนะคะสังขะแล้วก็ศรีนรงค์นะคะโดยเฉพาะที่ศรีนรงค์นะคะกับอำเภอขวาวศรีนรินทร์1ศรีนรงค์1ศรีขอรภูมิ1สำโรงทาบ1จอมพระ1แล้วก็สนมนะคะที่เป็น กลุ่มชนนะคะบางพื้นที่นะคะก็จะเป็นกลุ่มชาวไทยกุยเช่นเดียวกันนะคะทีนี้เรามาดูกลุ่มชาวไทยกุยกับวิถีชีวิตการอิงอาศัยของเขาเนี่ยนะคะกลุ่ม ชาวไทยกุยเนี่ยนะคะมีความสัมพันธ์กับช้างมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วนะคะแล้วก็มีรูปปรากฏอยู่ในปราสาทนครวัดนครธมนะคะแล้วก็ตามปราสาทต่างๆนะคะในวิถีการจับช้างใน คนกับช้างแล้วก็การจับตะขอช้างและการบังคับช้างต่างๆทีนี้พอเวลามาอยู่ในเขตประเทศไทยของจังหวัดสุรินทร์เนี่ยนะคะเราก็เห็นคนกลุ่มนี้นะคะที่เป็นผู้ที่บังคับช้างนะคะแล้วก็เป็นผู้ที่ฝึกช้างแล้วก็เป็นผู้ที่นำช้างมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวแล้วก็มีสายสัมพันธ์มาตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน พอเวลาสัญลักษณ์เหล่านี้ปรากฏอยู่ในพิธีกรรมเราก็จะเห็นพิธีกรรมที่มีช้างมีม้ามีดาบนะคะมีเรือมีไม้พายมีโมงนะคะแล้วก็มีเส้นประเกิมต่างๆซึ่งสิ่งเหล่านี้เองนะคะเป็น ความสำคัญนะคะทางวัฒนธรรมที่เป็นผลพวงการสืบทอดนะคะสืบทอดในมรดกภูมิปัญญาแล้วก็เป็นการสืบทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นรุ่นสู่รุ่นรุ่นสู่รุ่นซึ่งถือว่าเป็น สิ่งที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ สำหรับการศึกษาของพวกเราเนี่ยนะคะว่าเอ๊ะสัญลักษณ์เหล่านี้นะคะที่ปรากฏอยู่ในพิธีกรรมต่างๆเนี่ยนะคะมันทำให้ เราได้ทราบถึงอะไรบ้างนะคะมันทำให้เราได้ทราบถึงอะไร พิธีกรรมแกลมอของกลุ่มชนชาวไทยกุยเนี่ยนะคะ ก็จะมีบริบทนะคะในการนำสัญลักษณ์เหล่านี้มาไว้ในพิธีกรรม ซึ่งพิธีกรรมแกลมอเนี่ยถือว่าเป็นพิธีกรรมที่สื่อสารถึงอำนาจของบรรพบุรุษหรืออำนาจดวงวิญญาณ ของตนเองนั่นเองที่มีความเกี่ยวข้องมีความสัมพันธ์กับตัวเองอย่างเช่นปู่ย่าตายายนะคะบรรพบุรุษต่างๆนะคะก็จะมีความเกื้อกูลแล้วก็สัมพันธ์กันนะคะในมิติมนุษย์และก็วิญญาณ ดังนั้นสิ่งที่ เชื่อมต่อนะคะในดวงวิญญาณต่างๆในลักษณะเหล่านี้นะคะจากการวิเคราะห์นะคะมาเป็นผล สรุปนะคะได้เลยนั้นก็คือจากผลสรุปนะสิ่งที่เชื่อมต่อวิญญาณนั้นนะคะ ต้องอิงอาศัยผ่านพิธีกรรมนะคะแล้วก็ต้องเป็นตระกูลเดียวกันหรือได้รับการสืบทอดมาจากสายเลือดนั่นเองเดียวกันนั่นเองแล้วก็เป็นวัฒนธรรมเดียวกันแล้วก็ผีบรรพบุรุษเดียวกันนะคะที่เป็นผวงในการเป็นผลพวงในการที่จะสืบทอดหรือเป็นการสืบต่อนะคะเหตุในการสืบต่อนะคะของผู้ที่รับต่อนะคะเป็นผู้ส่งให้นะคะอันนี้ก็จะเป็นผู้ส่งให้อันนี้ก็จะเป็นผู้รับเนี่ยนะคะก็เกิดจากสาเหตุจากการวิเคราะห์และสรุปก็คือ1เกิดจากความเจ็บป่วยโดยไม่มีสาเหตุนะคะแม้นมีสาเหตุก็รักษาไม่หายแม้นหายก็หายไม่ขาดนะคะอันนี้เป็นต้นนะคะ2เป็นบ้าใบ้เสียสติวิกลจริตนะคะ3อาการล่องลอยอาการเหม่อลอยนะคะ4มีปรากฏการณ์บางอย่างเห็น มิติบางอย่างเห็นนิมิตบางอย่างนะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือผีบรรพบุรุษที่เลือกนะคะที่จะมาอยู่ด้วยหรือจะอาศัยให้เป็น สื่อหรืออาศัยให้เป็นร่างทรงของตนเองนั่นเองนะคะเพราะว่าผีบางชนิดนะคะที่เป็นผู้ที่รักษาครอบครัวเนี่ยบางทีเขาก็ ยังไม่ได้ไปเกิดนะคะยังอิงอาศัยอยู่นะคะดังนั้นอัตลักษณ์การแต่งกายเข้าสู่พิธีกรรมแกลเมาของกลุ่มชนชาวไทยกุยเนี่ยนะคะก็จะเป็นอัตลักษณ์เฉพาะในการใช้ ใส่เสื้อการแต่งกายเป็นสีดำนะคะแล้วก็ผ้าถุงเป็นผ้าอันลูนซีมนะคะที่เป็นขั้นด้วยลวดลายสวยงามนะคะบนศีรษะนะคะของผู้ประกอบพิธีกรรมก็จะต้องสวมด้วยเส้นประกำซึ่งถือว่าเป็นเส้นศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถเชื่อมต่อสื่อสารถึงดวงวิญญาณของบรรพบุรุษได้ นะคะแล้วก็สัญลักษณ์ที่ปรากฏในพิธีกรรมนะคะก็เป็นสัญลักษณ์ที่สืบทอดจากทางประวัติศาสตร์แล้วก็เป็นสิ่งที่บรรพบุรุษเคยกินเคยใช้เคยอาศัยเคยอยู่ จึงกลุ่มชนชาวไทยกุยจึงมีความกตัญญูรู้คุณแล้วก็ได้นำสัญลักษณ์นั้นมาย่อให้เป็น symbolic เล็กๆนะคะสัญลักษณ์เล็กๆนะคะเพื่อที่จะไว้สำหรับเป็นตัวแทนในการสักการะบูชาในครัวเรือนหรือในครอบครัวของตนเองได้นะคะดังนั้นอัตลักษณ์นะคะเครื่องบูชาที่นำเข้าสู่พิธีกรรมในการเชื่อมต่อสื่อสารต่างๆนะคะก็มี <coughs> ดังนี้นะคะก็คือ บริบทโครงสร้างของพิธีกรรมในการนั่งรวมกันนะคะแล้วก็มีดนตรีในการบรรเลงนะคะแล้วก็ตลอดจนถึงผู้ร่วมในพิธีกรรมตลอดถึงสัญลักษณ์ที่ปรากฏในพิธีกรรมแล้วก็ เครื่องเซ่นไหว้บูชาตลอดจนถึงการร่ายรำแล้วก็การสวดหรือการขับกล่อมที่เป็นภาษาท้องถิ่นของตัวเองด้วยนั่นเองนะคะดังนั้น สัญลักษณ์นะคะในการสืบทอดหรือในการสืบต่อนะคะอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมเนี่ยจึงถือว่าเป็นเรื่องที่น่าศึกษานะคะเป็นสิ่งที่ควรศึกษานะคะจากการศึกษาวิเคราะห์แล้วก็สรุปผลนะคะก็เป็นดังที่ข้าพเจ้าได้นำเสนอให้ทุกท่านนะคะได้ผ่าน ได้รู้ได้รับทราบนะคะดังนี้เป็นต้นนะคะดังนั้นก็ขอจบการนำเสนอในหัวข้อนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะกราบขอบพระคุณมากกราบสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามในช่อง YouTube yasothara ศิริภาประภากรด้วยนะคะจะได้นำสิ่งดีๆนะคะสิ่งที่เป็นนานาสาระท้องถิ่นสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่ปรากฏอยู่ในท้องถิ่นของเรานำมาเล่าสู่กันฟังนะคะในการผ่านช่อง วิชาการท้องถิ่นนี้นะคะเพื่อที่จะให้ทุกท่านได้รับรู้รับทราบนะคะแล้วก็เกิดความ เข้าใจนะคะในองค์ความรู้ต่างๆนะคะ โดยทั่วกันนะคะดังนั้นก็ขอกราบสวัสดีกราบขอบพระคุณมากนะคะไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะกราบสวัสดีค่ะ